ชีวิตคือการเดินทาง เมื่อเราได้ออกเดินทางท่องโลกกว้าง วันนี้เอ็นพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ Morro Bay ค่ะ Morro Bay ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นเมืองชายฝั่งในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ จะเห็นภูเขาหินก้อนนี้นะคะ ชื่อว่า Morro Rock ค่ะ ซึ่งเป็นเนินภูเขาไฟโบราณนะคะ ที่อยู่ปลายหาด Morro Bay ตรงนี้ค่ะ นี้นะคะชื่อว่า Morro Bay State Park นะคะ เป็นที่ตั้งของทะเลสาบ ทางเดิน แล้วก็บึงน้ำเค็ม จะมีนกอาศัยอยู่มากมายค่ะ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ Morro Bay State Park ตรงนี้นะคะ เขาจะจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับนิเวศวิทยา วัฒนธรรม ชนพื้นเมืองของอเมริกันและก็ท้องถิ่น แล้วก็จะมีร้านค้า ขายของที่ระลึกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ กับร้านค้าของที่ระลึกที่ Morro Bay ตรงนี้ค่ะ ร้านนี้ตรงมุมนี้นะคะ แอนก็จะเห็นมีไพ่ยิปซี มีหิน แล้วก็มีสร้อย แล้วก็จะเป็นพวกเทียนหอมต่างๆนะคะ แล้วก็มีธูปด้วยค่ะเพื่อนๆ ธูปกลิ่นหอมต่างๆค่ะ หาดนี้น่าจะมีความเชื่อเกี่ยวกับ mermaid นะคะเพื่อนๆ อันนี้แอนยังไม่ได้ค้นข้อมูลตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความรู้ตรงนี้ก็แนะนำแอนด้วยนะคะ เราก็เดินดูร้านต่างๆ ค่ะ ร้านหมวกร้านอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆค้าก็มีหลายร้านค่ะ มีทั้งร้านเสื้อผ้าและอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ก็ไม่เหงาค่ะ มีที่ให้ช้อปปิ้งเยอะแยะค่ะ เรามาเที่ยวด้วยกันนะคะ เปิดหูเปิดตาท่องโลกไปด้วยกันค่ะ มีภาพวาดสวยๆจากศิลปินท้องถิ่นเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่นะคะ Because sister love to do about the rock.
A lot of rocks.
<laughs>
But I don't know right now. Have these are kind of, I don't know.
ล็อก
I don't know what they are. Yeah.
มุมนี้น่าจะเป็นมุมความเชื่อ มุมความเชื่อมีธูปมีความเชื่อมี
Seconds of what?
ร้านนี้จะมี mermaid นะคะ มีนางเงือกค่ะ แอนว่าตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ น่าจะมีความเป็นมาเกี่ยวกับตำนานของนางเงือก ร้านนี้ก็จะขายของที่ระลึกเกี่ยวกับนางเงือกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ มีตุ๊กตานางเงือก มีอะไรเกี่ยวกับนางเงือกเยอะแยะเลยมาสะดุดตาที่ งานโครเชต์ค่ะ ใครมีฝีมือตรงนี้ฝึกฝีมือไปบ้างนะคะ ราคาใบหนึ่ง40 เหรียญ60 เหรียญเลยนะคะเพื่อนๆ หาไหมพรมสวยๆ ติดมือหัดฝึกฝีมือกันไว้นะคะ เผื่อได้เป็นขายเป็นงาน handmade เป็นอาชีพรายได้เสริมไปค่ะ เนี่ยค่ะที่แอนว่า อนุสาวรีย์ mermaid ตรงนี้ก็มีค่ะ เดินเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ค่ะ มาเจอร้านนี้ค่ะ เขาจะทำพวกงานล็อกนะคะงานหินนะคะ จะร้อยจะถักด้วยเส้นลวดต่างๆ ค่ะเพื่อนๆ เป็นของที่ระลึกที่นี่สวยๆทั้งนั้นค่ะ หินตรงนี้จะเป็นหินแปซิฟิกนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิกตรงนี้เขาก็ใครมาก็ถือว่าเป็นของที่ระลึก แอนมาปิ๊งตรงนี้ค่ะ
Buy it.
Soap smell good.
Yeah.
I took video and put in YouTube. <laughs> Yeah, we share you shop, you share your shop too. Hello.
Yeah, we don't see that very often. I guess we should go to Fort Bragg, because I heard that they have a lot there.
Hippie girl นี่ค่ะ Everyone smell เหรอ
Yeah. So they have
Smell ใช่ไหม
fair amount, but they
ปกติ
Yeah, you want to buy
I know I've heard.
something. If you like something, buy it.
Yeah.
See about it.
Pretty soon. Fall and spring. About April, March, April.
เพื่อนๆสังเกตที่น้ำทะเลดีๆนะคะ จะมีใครบางคนมาว่ายน้ำโชว์อยู่นะคะ อาจจะไม่ชัดเจนแต่เพื่อนมองเพ่งดูนะคะ
Yeah. See,
เพื่อนๆเห็นไหมคะ ระหว่างเรือค่ะ ตรงกลางน้องตัวดำๆอะค่ะ ตรงนั้นคือน้อง sea otter นะคะหรือว่านากทะเลบ้านเรานะคะ
Yeah.
เพื่อนๆดูนะคะเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกนะคะ
An otter.
คือตัวนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวกันต่อค่ะ ไปดูสินค้าต่อค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสัญลักษณ์ของหนุ่มอเมริกันเลยค่ะ หนุ่มอเมริกันจะต้องมากับเตาบาร์บีคิวนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อยืดทีเชิ้ตค่ะ ก็จะมีลายต่างๆ น่าสนใจค่ะ Morro Bay นะคะ เพื่อนๆจะสวยมากๆค่ะ เพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็น Central Coast นะคะ คือเป็นภาคกลางของแคลิฟอร์เนียค่ะ ถ้าภาคเหนือแคลิฟอร์เนียก็จะเป็นซานฟรานซิสโกค่ะ ภาคใต้ก็จะเป็นลอสแอนเจลิสนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นจุดระหว่างกลางระหว่างลอสแอนเจลิสกับซานฟรานซิสโกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เห็นเนินดินไหมคะ ภาพนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเนินดินตรงกลางอะค่ะ ตรงนี้จะกั้นระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับMorro Bay นะคะ เพื่อนๆตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ จะมีพวกนก มีนาก มี sea lion เขาจะมาอยู่ตรงนี้ พื้นที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ แล้วก็มีธรรมชาติมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสอยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวมาชมตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบว้าวว้าวว้าวอะค่ะ ธรรมชาติจริง ๆ นางนวลที่นี่ก็ฉลาดมากนะคะ เพื่อนๆ ตัวเขาโตมากนะคะ ตัวโตเหมือนเป็ดเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วน้องเขาฉลาดน้องเขาไม่กลัวคนด้วยค่ะ เขาเชื่องมากเลยแอนก็ได้ถ่ายรูปเขาแบบถ่ายไปก็น่ารักน่าเอ็นดูเขาไปค่ะ คือที่นี่เป็นความสุขที่ธรรมชาติมากจริง ๆ เมื่อเราได้ออกเดินทางแล้วนะคะ เราก็ได้ท่องโลกจริง ๆ ได้เห็นจริง ๆ ว่า อีกซีกโลกหนึ่งที่ต่างจากบ้านเมืองเรา เขาก็มีอะไรที่น่าสนใจ มีนก มีปลา มีธรรมชาติ มีภูเขา มีทะเล มีอะไรที่ต่างจากบ้านเรา ตรงเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงกลางนะคะ จุดดำๆนั้นก็จะเป็นน้อง sea otter อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้คือมีอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ
What are you doing?
ที่ทำทุกโชว์
No.
The otters.
Yeah. Look at bird. Look at what the hell's that bird?
Yeah, that's what I was trying to show you.
นี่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 เขามาโชว์เราค่ะ คงจะรู้ว่าแอนมาจากเมืองไทย ก็เลยมาโชว์ให้เราเห็นนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูจริง ๆ ค่ะ เป็นพื้นที่บอุดมสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมเนอร์เซอรี่ที่แม่ sea otter เขาจะมาเลี้ยง baby เขาตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นอาหารที่แนะนำค่ะ คือทาโก้ fish taco ค่ะ แนะนำของที่นี่นะคะ พี่สาวกับพี่เขยก็พาเรามาทานที่นี่ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นน้องน้องกานะคะ น้อง blackbird เขาก็มาโชว์ action แอนก็ให้แอนถ่ายรูปยืนนิ่งๆให้แอนถ่ายรูปค่ะเขา action ให้แอนดู บรรยากาศที่นี่สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ภาพแอนมีเยอะแยะมากมายและแอนก็พยายามลงให้เพื่อนได้เห็นบรรยากาศด้วยกันนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่อยากให้เพื่อนได้เห็นได้ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติของอีกมุมหนึ่งของโลกเรานะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะ ว่าโลกเรายังมีอะไรน่าสนใจอีก อันนี้น้องนกนางนวลบินโชว์นะคะเพื่อนๆ กว่าเราจะกลับก็เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ชื่นชมธรรมชาติตรงนี้นานพอสมควรค่ะ มีอะไรน่าสนใจมากมายค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาตะวันจะลับฟ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ แอนก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุข สมหวังทุกประการค่ะ แล้วก็บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นเพื่อนกับแอนไปนะคะ แอนจะพาเพื่อนๆท่องโลกไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อเมริกาค่ะ มาเที่ยวอเมริกาด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ